ใครเป็นบ้างคะที่ใช้ครีมบำรุงผิวแล้วก็ไม่เห็นผลนะคะ ใช้ครีมไปไม่ขาวเลยหรือว่าใช้ครีมทาผิวไปที่บอกว่ามีสรรพคุณช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แต่ว่าใช้ไปแล้วก็ไม่เห็นผลวันนี้ค่ะชอบมีตัวนี้มาแนะนำเลยนะคะนี่เลยค่ะเขาเป็นแบรนด์ของ Momiji นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นครีมบำรุงสูตรเข้มข้นเลยนั่นเองนะคะ เป็นครีมใช้หลังอาบน้ำนะคะ หรือว่าทาบำรุงก่อนนอน ตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้นั่นเองซึ่งตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเขามีสารบำรุงแบบเข้มข้นเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ลดเลือนจุดด่างดำอย่างเห็นผลได้ชัดด้วยนะคะ เวลาเราทาไปแล้วเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าผิวของเรายืดหยุ่นด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยเดี๋ยวชาจะทาให้ดูกันแล้วกันนะคะ นี่นะคะจะทาบริเวณหลังมือให้ดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนก็ใช้ได้นะคะ ใช้ตอนเช้าเนี่ยจะแลดูแบบว่าผิวของเราเนี่ยนะคะขาวใสขึ้นด้วยในระดับหนึ่งด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่เหนียวเหนอะหนะเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เวลาเราใช้เป็นนานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ริ้วรอยแลดูจางลงนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าอยากเป๊ะเวอร์ทันทีเวลาทาผิวนะคะ หรือว่าทาครีมบำรุงไปเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเป๊ะเวอร์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทาไปแล้วไม่วอกไม่เทาด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Momiji ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นครีมบำรุงผิว AHA วิตามินซีนะคะ ใครที่สนอกสนใจชอบก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วกันนะคะ อยากบอกว่าตัวนี้เลิศจริงๆนะ